สวัสดีเจ้า ampai สาวเมืองแป้นะเจ้า วันนี้ปาเปื้อนๆ มาแอ่วตี้สุโขทัยค่ะ วันนี้เถิงตี้ละเจ้า เถิงตี้ตี้เฮา จุดมุ่งหมายของเฮาก็คือตรงนี้คือข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะเจ้า ตี้สุโขทัย เฮาจะไปกิ๋นกั๋นเลยนะเจ้า มีทั้งข้าวเปิ๊บ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแบ แล้วก็มีทั้งข้าวพันนะเจ้า ไปกั๋นเลยเจ้า นี่บรรยากาศสุดยอด สุโขทัยไทยแลนด์ ข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะจ๊ะ นี่เลย บรรยากาศเช้าอยู่ ลูกค้าก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามาเจ้าแรก ว้าว บรรยากาศสุดยอดไปเลยค่ะ สำหรับร้านนี้หรือว่าร้านข้าวเปิ๊บยายเครื่องที่สุโขทัย นี่ร่มรื่นมากค่ะ สำหรับที่นี่เนาะ ร่มรื่นที่สุดเลย บรรยากาศดี สามารถมาเป็นทีมได้ เป็นคู่ได้ หรือว่าเป็นครอบครัวได้หมดนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก เห็นไหมคะ มีน้ำตกด้วยค่ะทุกคนค่ะ ว้าว ข้าวเปิ๊บต้นตำรับยายเครื่องนะคะทุกคน เป็นไงคะทุกคน ที่สุโขทัยนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย พาชมบรรยากาศนะจ๊ะทุกคน ยอดเยี่ยมไปหมด สุดยอด ร่มรื่นนะคะ ที่สำคัญคืออร่อยนะคะ อร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเปิ๊บ มีก๋วยเตี๋ยวแบ แล้วก็มีข้าวพัน หรือว่าจะเป็นข้าวโป่ง อันหน้าตาประมาณนี้นะคะ สำหรับข้าวโป่ง ข้าวโป่งส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียว น้ำอ้อย แล้วก็ไข่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เขาเรียกว่าข้าวโป่งนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวแคบ ข้าวแคบก็มีแป้ง ข้าวเจ้าหรือว่าเกลือ แล้วก็งารวมกันก็ออกมาเป็นข้าวแคบนะจ๊ะ หรือจะเป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบนี่ค่ะ ข้าวเกรียบสาคูนะคะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวเกรียบสาคู นี่เลยค่ะ ของขึ้นชื่อของสุโขทัยนะคะทุกคนค่ะ เราสามารถมารับประทานข้าวเปิ๊บ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวแบ หรือว่าจะเป็นข้าวพันเรียบร้อย เราก็สามารถซื้อของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นของสุโขทัย นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ร่มรื่นมากค่ะ เช้าอยู่อาจจะยังไม่มีลูกค้าเท่าไหร่นะคะ ปกติจะแน่นเลยนะคะ เพราะว่า ampai ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เราก็มาอีกนะคะ ติดใจมาอีกนะคะทุกคน นี่ พาชมบรรยากาศ โอเคนะคะ